ค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดของหวานแตงไทยเด้อค่ะ แม่จ๋าซื้อมาจากตลาดเด้อค่ะ มันสุกแล้วหน่วยหนึ่ง ก็สิเฮ็ดใส่บาตรหน่วยหนึ่งเด้อค่ะ หอมบักคัก มันสุกแล้ว ก็ล้างแตงไทยเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิมาผ่ากลางเลยเด้อค่ะ โอ้ หอมมากเลยเด้อค่ะ แตงไทยสุกแล้ว น่ากินมากเลย กลิ่นหอมมาก นี่เด้อค่ะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ แตงไทย ก็ควักในแตงไทยออกเด้อค่ะเนี่ย ควักเอาในเอาเมือกมันออก เสียงพระตีระฆังแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ตื่นสาย แต่กะทันอยู่ค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียว กะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ปกติหลายรอบเลย นะคะ หั่นเป็นชิ้นตามใจชอบได้เลยเด้อค่ะ สิหั่นน้อยหั่นใหญ่ก็แล้วแต่ มื้อนี้ก็สิมาเคี่ยวน้ำตาลเฮ็ดของหวานเด้อค่ะ โดยการไปต้มให้มันเป็นน้ำเชื่อมก่อนเด้อค่ะ ว่าสิมาเฮ็ดของหวานแตงไทยเด้อค่ะ แตงไทยมันสุกแล้ว เฮ็ดใส่บาตรนำเด้อค่ะ ก็เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนเด้อค่ะ แล้วค่อยเทกะทิใส่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ใส่กะทิกล่องเช่นเดิมเด้อค่ะ บ่มีกะทิลูก แล้วก็สิมาใส่กะทิเลยเด้อค่ะ ใส่กะทิลงไปเลย ตามปริมาณ มาชิมมันค่ะ แซ่บ ใส่แตงไทยลงไปเลยเด้อค่ะ หลังจากที่รสชาติโอเคแล้ว เสร็จแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีใบเตยกะเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ ใส่บาตร แต่ใส่ใบเตยมันสิหอมกว่านี้ เอาแม่จ๋าไปตากเหรอ
วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิมาตักไปให้ย่าเฒ่าจักถ้วยหนึ่ง แล้วก็ตักกิน แต่ว่ากินก่อนดีกว่า อดใจบ่ไหว นี่เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ แซ่บคัก อร่อย ขนาดเลย หวานกำลังดี อร่อยมากเลย ยืนกินได้ทุกที่